สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดเป็นการ์ตูนของ ตัวนางฟ้านะครับ เป็นนางฟ้าที่วาดง่ายๆนะครับ นางฟ้า ตัวนี้จะเป็นลักษณะประมาณของ ตัวแฟรี่นะครับ แฟรี่เป็นเทพธิดา ที่ตัวเล็กๆมีปีกนะครับ อันดับแรกเลยครับ โครงหน้าเป็นตัว U นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น ตา เดี๋ยวเราจะวาดเป็นตาโตนะครับ ขอบตาบนเข้มๆนะครับ แล้วก็ข้างนี้ ตาอีกข้างหนึ่งนะครับ ขอบตาบนเข้มๆเหมือนกัน แล้วก็ เป็นตาดำ มีจมูกแหลมๆหน่อยนะครับ ปากยิ้มด้วย ต่อไปก็จะเป็นทรงผมนะครับ มีหู แล้วก็ผม เราจะวาดเป็นผมแบบทรงที่ก้าวขึ้นบนหัว เติมมงกุฎให้ด้วยก็ได้ นี่นะครับ แล้วก็ มีคอนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ เป็นไหล่ออกมา เป็นแขน แล้วก็มือนะครับ เราจะวาดเป็นตัวเล็กกว่าหัวนะครับ เพื่อจะได้เป็นลักษณะตัวการ์ตูนที่วาดไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็จะเป็น ส่วนลำตัวอีก นะครับ ใส่ชุดให้แฟรี่ด้วย มีเอวคอดด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นกระโปรง กระโปรงก็จะเป็นแบบ มีเป็นรอยหยัก นิดนึง แล้วก็ขานะครับ ขาจะเป็นขางองอ เพราะว่าบินอยู่ขาจะไม่ถึงพื้นนะครับ แล้วก็ตรงนิ้วเท้าตรงนี้จะเป็นนิ้วโป้งนะครับ แล้วนิ้วอื่นๆก็จะวาดรวมๆกัน จริงๆใส่รองเท้าก็จะวาดง่ายนะครับ ดังนั้นเด็กๆถ้าอยากวาดง่ายก็ต้องใส่รองเท้านะครับ แล้วก็เป็นมือนะครับ มืออีกข้างหนึ่ง มืออีกข้างหนึ่งเราจะถือคทาด้วย คทาเป็นรูปอะไรดี เป็นนางฟ้าฟันน้ำนมแล้วกันครับ คทาจะเป็นรูปฟัน อย่าลืมครับแฟรี่จะมีปีก ปีกของแฟรี่จะเป็นคล้ายๆปีกของแมลงนะครับ นะครับ แล้วก็ปีกอีกข้างนึง เอาเป็นออกด้านข้างอย่างนี้เลยแล้วกัน นะครับ ตัวแฟรี่ของเราก็เสร็จแล้ว ไม่ยากนะครับ ก็ถ้ายังไงพยายามหัดวาดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องของเรา แล้วก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ